จังหวัดตราดจัดโครงการผู้ว่าพาตักบาตรสืบสานพระพุทธศาสนารักษาศีล 5ที่วัดบำโรนตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการจัดกิจกรรมโครงการผู้ว่าพาตักบาตรสืบสานพระพุทธศาสนารักษาศีล 5โดยมีส่วนราชการเข้าวัดทำบุญร่วมกับประชาชนซึ่งตรงกับวันพระค่ะสำหรับการจัดโครงการผู้ว่าพาตักบาตรสืบสานพระพุทธศาสนารักษาศีล 5เป็นการส่งเสริมวัดให้เป็นที่สัปปายะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาเป็นการส่งเสริมให้คนตราดรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิตในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทุจริตและประพฤติมิชอบปัญหายาเสพติดปัญหาการเบียดเบียนชีวิตตนเองและผู้อื่นและส่งเสริมวัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติบนวิถีของความพอเพียงสร้างความมั่นคงทางจิตใจและสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยการจัดโครงการนี้ส่วนราชการได้ร่วมทำบุญรวมทั้งเจริญจิตภาวนาในวันธรรมเสวนาวันพระ เดือนละ2 ครั้งในวัดตามพื้นที่ต่างๆสำหรับการจัดโครงการนี้ครั้งถัดไปกำหนดจัดในวันมาฆบูชาตรงกับวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 จัดที่วัดวรดิษฐารามตำบลวังกะแจะอำเภอเมืองตราดอย่างไรก็ตามโอกาสเดียวกันนี้ยังได้มีการนำผู้เข้าร่วมโครงการร่วมกันทำแปลงปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้เพื่อขจัดการเผาใบไม้ตามแนวคิด1วัด1แปลงปุ๋ยหมักโดยการผลิตปุ๋ยหมักให้กับวัดและชุมชนสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปอีกด้วยค่ะ